เฮ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ย เพื่อนใจเย็น เอาบอกว่าใจเย็นๆไม่ฟังกัน
ผมขอโทษครับพี่ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว
ไง
<coughs> ลาก่อนพี่
เย็นโอ้ย โอ้ยยิงไปเยอะจังวะเคลียร์ตัวนี้ก่อน เขาเรียกว่าฆ่าผู้หญิงก่อน เฮ้ยกระสุนหมด เอามาเลยเพื่อนเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ดูนั่นแหละทำดีมาก เฮ้ยมีคนมาใต้บ้าน ขอเก็บเหรียญก่อนไปสู้ เฮ้ยมีคนอยู่บนหัวแล้วไม่ดิ เพื่อนตัวสุดท้ายเราให้พวกนาย เราเชื่อว่าพวกนายสู้ไหว ส่วนเราก็จะมานั่งเก็บไอ้วอลที่แม่งโคตรเยอะ แบบว่าเราแบบวางมาแบบตัวสุดท้ายให้พวกนายแล้วกัน ไหวไหมเพื่อน เราต้องให้แบบเราไปฆ่าเองมันนั่น โอ้โหต้องแบบให้พี่มาเก็บงานเองอะ ไปเพื่อนเดี๋ยวเราดันไป ตามมาเพื่อน ไอ้วอล23ลูกโอ้โหเยอะไปไหนวะนั่น จะเก็บไอ้วอลไปสร้างบ้านเว้ย จ้อไอ้วอลเยอะ ไหนๆก็จะจบเกมแล้ว <laughs> อะไรวะนั่นไม่ได้คิวสุดท้ายเฉย เพื่อนพวกนายกดแย่ก็ได้นะเราจะไปตามหาปืนที่หายไปกัน นี่ไงได้ปืนละเฮ้ยมีคนอยู่ใต้ตีน เฮ้ยตายกับปืน กว่าจะดาว อยู่ไหนอะ เอาเพื่อนตายหมดแล้วเหรอ ไม่มีกระสุนให้เล่นเลยด้วย ต้องเล่นแบบใจเย็นๆเราจะยังไม่รีบสู้นะเพราะ ว่าอะไรไม่รู้เพราะขี้เกียจสู้นั่นแหละนะ เฮ้ย <laughs> อะไรวะนั่น ไม่ได้มีตี้เดียวนี่วะเฮ้ยมีคนมา แบบทุกคนแบบอย่างเนี้ยสมมติใช่ไหมสมมติต้นไม้ต้นนี้ สมมติต้นไม้ต้นนี้แบบเป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วผมก็แบบ แป๊บนึง แบบผมก็แบบ เดินเดินมา แล้วก็ อ้าวไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ท่านี้มันต้องท่าไหนวะ มันไม่ได้เอามาสมมติท่านี้กันไม่ช่างมันไปเถอะแล้วก็สวัสดีครับน้องสาวพี่รู้สึกว่าพี่เห็นหน้าน้องเมื่อกี้เนี่ยแบบ2 วิที่แล้วแบบพี่รู้สึกแบบถูกชะตากับน้องมากเลยอะ เป็นแฟนกับพี่ไหมครับ แล้วผู้หญิงก็แบบ สมมติต้นไม้นี่สมมติว่ากูเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งแล้วกูแบบ พี่คะ คือแบบ เสียงพี่นี่แม่งหล่อมากเลยค่ะหล่อแทบตายแบบ อยากเป็นแฟนกับพี่มากเลยค่ะ หนูรักพี่นะคะ อะไรแบบนี้เปล่าวะ มันอยู่ตรงนู้นเหรอ ด่าไปซะ อะไรเพื่อนก็ตุยกันหมดละ โทษทีนะพอดีว่าพี่ดักวงแล้วนะคุยข้างบน เขาเรียกว่าลาดไม่ได้เขาไม่ได้เรียกว่าลาดเขาเรียกว่าตุย ดาวไม่มีกระสุนให้ตายเถอะ เพราะว่าเพื่อนเขาคงไม่มาชุบเรามั้ง ผมจะได้มีคิวกับเขาบ้าง เอ้ยตายกระสุนหมดละ ให้ตายเลยไม่มีกระสุน เดี๋ยวนะข้างหลังนี้ก็มีปืนอยู่นี่วะ โอ้มีปืน ทำไมตูไม่ดูตั้งแต่แรกนั่น ตรงไหนไม่รู้ตั้งไอ้บอลไปก่อน ตัวตรงตู้ชุบไปอย่างว่านั่น ปาระเบิดเช็คไปหน่อย เฮ้ยโอ้ปาระเบิดมา เฮ้ย อันนี้ไป รอชัยชนะ ไม่จริงนะ ถ้านั่นไงชนะ ว่าไปผมก็ตึงเหมือนกันด้วยเนี่ย เฮ้ยเอาจริงก็แบบลำบากใจเหมือนกันนะแบบว่า เดี๋ยวนะวงมันอยู่ไกลไกลมากเลยโอ้โหให้ตายเลย รู้สึกว่าแถวนี้ก็จะมีรถอยู่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเพื่อนโดนยิง เพื่อนไม่ได้ล้านนะเพื่อนขอโทษคือแบบเราตั้งใจแบบยิงแบบนัดเดียวแบบเน้นๆเลยแบบการจะเน้นตรงหัวแต่แบบว่ามันไปโดนตัวเฉยๆแบบ เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจจะล้านนายนะแบบว่า โปรดเข้าใจ เก็บตาราก่อน มียาอยู่9กล่อง เข้าวงไปก่อนเลยเพื่อนเดี๋ยวตามไปขออัพก่อก่อน คงไม่ตายหรอกมั้งคนแบบเราเนี่ยหน้าตาดีขนาดนี้ <laughs> คงไม่โดนวงฆ่าตายหรอกถ้าเราตายเพราะวงนี้ ก็คงช่วยไม่ได้ เพื่อนเจอคนเหรอน่าจะใช่ เพื่อนตั้งไอวอลแบบนั้น แสดงว่ามีคนแน่นอน มันอยู่ไหนเพื่อน เพื่อนคนอยู่ไหนโอ้โหให้ตายเลือดมึงลดอย่างไวเลย ทำไมเราเดาถูกว่าคนมันอยู่ฟากนั้นวะนั่น เฮ้ยตายวงมันไกลอย่างวะนั่นแล้วเราจะมาตายวงจริงๆวะ เฮ้ย ให้ตายทำไมเราต้องไปเปิดเขาได้วะนั่น ยาก็ยิ่งไม่มีอยู่อีก จะไปยังไงก่อนสลิงอาจจะเป็น ตัวเลือกที่ ไม่ค่อยฉลาดนักแต่ว่าเราก็ไม่มีทางเลือกเยอะขนาดนั้น แล้วว่าเราตายวงแน่นอนเลย โอ้โหตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ตายวงเลยนะเนี่ย บอกว่าเราคงไม่โดนดักสลิงเรามั้งอาจจะโดน อาจจะถ้าดวงดีก็อาจจะไม่ตาย ว้าว ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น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 เย็นไม่เห็นเจ้าจงไม่เห็นข้า เรียอะไรแบบ คือแบบว่า ดวงดีแบบไม่ตายจริงเลยแบบหน้าตาเราดีเกินไปเราเลยไม่ตายแล้วมั้ง จะพูดแบบนั้นมันก็ไม่เกินจริงแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้เราจะทำยังไงต่อกับชีวิตดีล่ะ จะวิ่งไปโง่ๆก็แม่ง คงไม่มีทางให้เราเลือกเลยสินะ คงต้องวิ่งไปโง่ๆแบบนี้แหละ ได้เวลามาเก็บศพดูดิว่าศพนี้จะมีอะไรไหม ว้าวข้างบนนี้เขาหายไปไหนหมดละ คนอยู่ไหนกันน่ะ ว้าวจะว่าไปแบบ ทำไมเรามันดวงดีขนาดนี้ ไม่อยากจะโดนตุยตูดตาย เฮ้ยเกือบตาย เขาชุบกันแล้วช่างมันเถอะ เราไม่ได้หิวคิวขนาดนั้น แต่เดี๋ยวเราจะเข้าวงยังไงวะเนี่ย คนเหลือ14คนละ นะโมพุทโธ ธัมมังรัตนานังทุยไม่ใช่ บทอะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าเขาก็ยิงเราไม่โดนเหมือนกัน เฮ้ย อะไรวะนั่น เนียนๆเขาเรียกว่า เก็บคิวแบบชิวๆไม่รีบ มีอยู่300เหรียญเมื่อกี้ก็มีอยู่100เหรียญ โอ้ได้ไงไม่รู้ ฟุกล้วนๆไปแล้วจ้า เฮ้ยทำได้ไงไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยตายเถอะ ทำไมกันทำไมไม่ให้วัยรุ่นได้เฉิดฉายอย่างกูทำไมไม่ให้กูได้เฉิดฉายบ้างตายไปซะ